เนี่ยนะคะ จะได้มีสีเขียวสีส้มจะได้ดูน่ากินส่วนอันนี้ จะเอาไว้ใส่ใน เมนูข้าวไก่อบต่อนะคะนี่ใบชะพูในสวน เสร็จแล้วหนึ่งเมนูนะคะข้าวหน้าปลาซาบะเสร็จแล้วเราก็จะ จัดใส่ถุงให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะวางกล่องเตรียมทำเมนูอื่นต่อไปนะคะ นี่เราก็จะวางกล่องนี่จะเป็นเมนูข้าวไก่อบน้ำจิ้มแจ่วนะคะพอวางกล่องเสร็จ เราก็จะไปทอดไข่ดาว เมื่อกี้ระหว่างทำข้าวหน้าปลาซาบะเราก็อบไก่ไปด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไก่อบเสร็จแล้วอบไก่เสร็จเราก็จะทอดไข่ดาวต่อนะคะ แล้วก็จะเอาออกแล้วก็ได้อบอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ไข่ดาวเราก็จะทาน้ำมันทานิดเดียวนะคะ ทำไปก็ทำแข่งกับเวลาเพราะว่าเราต้องเอาข้าวไปส่ง ออกจากบ้านตอนตีสี่ครึ่งนะคะ อะไรที่ทำพร้อมกันได้เราก็จะทำระหว่างทำไข่ดาวอยู่นี้ก็อบไก่ต่อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะปิดกล่องข้าว ไก่อบน้ำจิ้มแจ่วของเรา ชีวิตแม่ค้าก็จะตื่นเร็วแบบนี้นะคะ ทำคนเดียวทำไปเรื่อยๆ อะไรที่ทำพร้อมกันได้เราก็จะทำ อยู่ที่ภูเก็ตนี่ต้องขยันไว้ก่อนนะคะ ไม่ขยันไม่ได้เพราะว่าครองชีพสูงมาก อะไรอะไรก็แพง แพงทุกอย่างเลยช่วงนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ พอเอาข้าวใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็มาล้างอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ล้างให้เสร็จเรียบร้อยเราถึงจะไปส่งข้าว ทำให้เรียบร้อยเข้ามาเราจะได้ไม่ต้องมาทำอยู่นะคะ เราก็จะได้ไปดูสวนผักต่อ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ